ใครจะไปเชื่อครับว่าแม้แต่ผู้ถือหุ้นของบริษัท Meta Incorporation หรือ Facebook ยังเสนอให้ Facebook เนี่ยปลดคนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน แล้วก็เลิกถึงขั้นลดลงทุน Metaverse ได้แล้วนะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
จากเรื่องตรงนั้นแล้วนี่นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตอนนี้ที่ทำไมการปลดคนทั่วโลกยังคงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับแม้แต่สิ่งที่เรานึกไม่ถึงว่าอยู่ในบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีใหญ่โตขนาดนี้ก็ยังหนีไม่พ้นว่าอาจจะต้องมีการเสนอให้ปลดคนขนาดนั้นใครจะไปเชื่อครับว่าแม้แต่ผู้ถือหุ้นของบริษัท Meta Incorporation หรือ Facebook ยังเสนอให้ Facebook เนี่ยปลดคนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน แล้วก็เลิกถึงขั้นลดลงทุน Metaverse ได้แล้วนะ นานๆทีนะครับจะมีบรรดาผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นขาใหญ่ขาเล็กหรือจะเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กก็แล้วแต่นี่นะครับเสนอทำเป็นเอกสารเปิดนะถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นจดหมายเปิดอะไรทำนองนี้จดหมายเปิดผนึกเนี่ยส่งไปถึงผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Meta Incorporation หรือว่า Facebook ว่าคุณควรจะทำอย่างนี้ได้แล้วนะฮะ <coughs> คำถามคือทำอะไร เรามาดูก่อนฮะ Altimeter Capital Management อันนี้เป็นชื่อของสถาบันการเงินซึ่งเป็นผู้ลงทุนหรือผู้ถือหุ้นในบริษัท Meta Incorporation Facebook ของ Mark Zuckerberg Altimeter Capital Management เนี่ยได้ส่งเอกสารเนี่ยถึง ซี อี โอ ซึ่งคือ Mark Zuckerberg บอกว่า Mark และผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยควรจะมาพิจารณาเรื่องการลดค่าใช้จ่ายของบริษัท Meta Incorporation Incorporation ได้แล้วนะครับการลดค่าใช้จ่ายทำยังไงเขาเสนอให้ปลดพนักงานนะฮะการลดงบลงทุนทำยังไงเขาเสนอให้มีการลดงบลงทุนพัฒนาใน Metaverse นะครับเรามาดูขาแรกก่อนคือการปลดพนักงานโอ้ผู้ถือหุ้นรายนี้เสนอแรงเลยนะฮะบอกว่าถ้า Meta Incorporation เนี่ยดำเนินตามข้อเสนอซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นคนหนึ่งเนี่ยนะเสนออย่างนี้ครับปลดพนักงานอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ เพราะว่าข้อมูลสิ้นปีที่แล้วเนี่ย Metaverse หรือว่า Mark Zuckerberg เนี่ยจ้างพนักงานทั้งหมดใน Meta Incorporation เนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน เพราะฉะนั้นข้อเสนอที่หนึ่งคือปลดพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าจะต้องมีคนตกงานอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ คนนี่คือข้อเสนอแรก หนึ่ง ปลดพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สอง ลดงบประมาณการลงทุนลงมาอย่างน้อย ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือลดการลงทุนไปประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท จากเดิมเนี่ยนะฮะ อยู่สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านหรือ เก้าแสนหกหมื่น กว่าล้านบาท นอกจากนี้ให้จำกัดเพดานการลงทุนใน business model ใหม่ที่เรียกว่า Metaverse นะครับหรือที่เรียกกันว่าจักรวาลนฤมิตเนี่ยที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาเป็นตัวตั้งตัวตีมากเลยแล้วเขาพยายามจะผลักดันเรื่องนี้มากเลยเนี่ยนะฮะแต่ผู้ถือหุ้นคนนี้บอกว่าให้จำกัดเพดานลงทุนใน Metaverse ไว้แค่ปีละ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ย ตัดสินใจ ให้เงินลงทุน Metaverse ปีหนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐผู้ถือหุ้นบอกรับไม่ได้ฮะนะฮะให้ทำอย่างนี้และถ้าว่าทำตามที่เขาบอกปลดพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเงินลงทุนลงมาเหลือปีละ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโครงการ Metaverse ก็ลดลงมาให้เหลือแค่ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นจะทำให้กระแสเงินของบริษัท เมตา อินคอร์ปอเรชั่น เพิ่มขึ้นสองเท่าทันที หรือ เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐพูดง่ายๆจะมีเงินประหยัดได้ถึง หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านล้านบาทนะครับโอ้โห นะครับไม่รู้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจะรับข้อเสนอนี้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Altimeter Capital Management นั้นถือว่าเป็นนักลงทุนประเภทสถาบันแห่งหนึ่งที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับและก็มีเม็ดเงินในการกระจายการลงทุนในพวกบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของอเมริกานั้นหลายแห่งมากๆสิ่งที่เขาเสนอให้กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนั้นเขาคงพอมองเห็นครับว่าปีนี้ นับเป็นปีชงของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กพูดอย่างนี้ได้เลยเป็นปีชงของ Facebook เลยก็ได้นับตั้งแต่เปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนชื่อแซ่จาก Facebook มาเป็น Meta ไม่นับก่อนหน้านั้นที่เจอเรื่องราวเกี่ยวกับทางการเมืองอย่างมากๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Facebook อะไรต่างๆแต่ยังพอเปลี่ยนมาเป็น Meta แล้วก็ไปทุ่มทุนพยายามหนีจากธุรกิจโมเดลเดิมกับการเป็นโซเชียลมีเดียไปสู่ความเป็นอวตารในโลกแห่งโซเชียลมีเดียแบบเสมือนจริงที่เรียกกันว่า Metaverse จนถึงขณะนี้เนี่ยการลงทุนใส่เงินจ้างพนักงานอะไรเข้าไปเนี่ยฮะมีแต่เงินไหลออกตลอดเวลาจนทำให้แม้แต่ผู้ถือหุ้นที่เป็นสถาบันการเงินรายนี้ยังรับไม่ได้และยังเสนอเนี่ยข้อเสนออย่างนี้ ให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้เงินสดขึ้นมาถึง หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านล้านบาท มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีแผนในการลดต้นทุนอยู่เหมือนกันก็คือมีการยกเลิกแผนการจ้างพนักงานในสาขาวิศวกรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังบอกพนักงานของ Metaverse ของเขาเลยนะครับว่าให้คุณเตรียมตัวรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่ความเลวร้ายที่สุดยังเดินทางมาไม่ถึง นะฮะก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วจะตัดสินใจทำอย่างที่สถาบันการเงินที่เป็นผู้ถือหุ้นรายนี้เสนอหรือไม่นะครับนี่ก็ถือว่าถ้ามาร์คทำจริงก็คงจะเห็นนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจโลกตอนนี้แม้แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีอย่างนี้ก็ยังเอาตัวเองลำบากมากๆในยุคแบบนี้นะครับแม่ถึงได้บอกครับถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่าเศรษฐกิจไทยปีหกหกเป็นปีเผาหลอกหรือเผาจริงนะครับใครคิดว่าเผาหลอกก็พิมพ์เผาหลอกใครคิดว่าเผาจริงก็พิมพ์คำว่าเผาจริงเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes กันอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะฮะ